สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันในช่วงของรายการคุยท้ายข่าวค่ะ
คุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 16:30 น.ถึง 17 น.นั่นเอง
ค่ะทางคลื่นความถี่
ครับ
94.75 เมกะเฮิรตซ์กับดิฉันวิจิตราโกศรีค่ะ
ครับ ผมกัมปนาทพอจิตครับลงอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่
ค่ะ
www.nanradio.net นะครับซึ่งสถานีวิทยุของเราได้พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสามารถรับฟังเสียงได้แล้วสามารถที่จะดูภาพได้ด้วยนะครับเข้ามาดูได้ทางเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ วันนี้ดูไม่ทันสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ด้วยครับ
สามารถดูได้ยังไงคะ
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสวทน่านเลยนะครับที่ www.nanradio.net ก็จะอยู่ด้านล่างของเว็บไซต์นะครับดูรายการย้อนหลังนั่นเองซึ่งหลักๆก็จะมีรายการคุยท้ายข่าวรายการที่นี่เมืองน่านนะครับรายการผู้ว่ามาแล้วรวมไปถึงรายการข่าวท้องถิ่นด้วยนะครับ
ค่ะ ที่เรานำเสนอกับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
ครับ
คุณกัมปนาทคะคุณได้ติดตามข่าวคราวในเรื่องของข่าวพยากรณ์อากาศกันบ้างหรือเปล่าคะ
ครับเมื่อสักครู่ที่อ่านในข่าวบริการไปเขาบอกว่าวันที่
เป็นยังไงบ้างคะ
5-9 นี้
เป็นยังไง
จะมีพายุมาอีกแล้ว
พายุมาอีกแล้วโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ
ที่จะประสบในเรื่องของ พายุฝน
ฝนฟ้าคะนองหรือว่า
ฟ้าคะนอง
ลมกันโชกแรง
ลมกระโชกแรงนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคเหนือของเราหนึ่งในนั้นก็จังหวัดน่านบ้านเราร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับต้องเตรียมตัวระมัดระวังนะครับเรื่องบ้านเรื่องหลังคาอะไรต้อง
ค่ะ
เรียกว่าซ่อมแซมให้ดีๆนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์
ครับ
มีลมพายุ รุนแรงใครที่อยู่ในที่โล่งแจ้งกรุณานะคะรีบเข้าไปอยู่ใน
ครับ
บริเวณที่ถือว่าปลอดภัยที่สุดก็แล้วกันนะคะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในที่โล่งแจ้งเวลาเกิดฟ้าคะนองขึ้นมา
ครับ อืม
โอกาสที่จะมีในเรื่องของ ฟ้าผ่ามันจะมีขึ้นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องของสุขภาพก็เช่นกันนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไว้เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทำร่างกายให้อบอุ่นออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์รวมไปถึงพักผ่อนให้เพียงพอกันด้วยนะครับจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงสามารถที่จะมีภูมิต้านทานเรื่องโรคต่างๆได้ด้วย
ค่ะ ค่ะก็เป็นห่วงนะคะหลังจากที่ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีฝนตกลงมาแล้วก็จะมีอากาศหนาวเย็นในช่วงนั้นเรายังพูดคุยกันเล่นๆบอกว่าเอ๊ะเดือนมีนาคม
ครับ ครับ ยังใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่เลย
ทำไม เราถึงใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่ปกติแล้วมีนาคมเมษายนเข้ามาตรงช่วงของเดือนนี้นะคะก็ถือว่าอากาศจะเริ่มร้อน
<laughs> ครับ ครับ ร้อนมากช่วงนี้จะร้อนมากแล้วครับ
ร้อนมากจริงๆนะคะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เราไปถ่ายทอดเสียงงานอนุรักษ์
อืม ครับครับ
มรดกไทยมรดกน่านที่เราทำการถ่ายทอดเสียงกัน2วันที่ผ่านมาช่วงกลางวันมีแดดร้อนจัดเลยทีเดียวคุณกัมปนาทเรายังพูดคุยกันเอ๊ะจังหวัดน่านบ้านเราเนี่ยมันมีฤดูกาล
ครับ ครับ
เปลี่ยนแปลงกันเหลือเกินนะคะภาคใต้ก็ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมแต่ทางเหนือบางที่บางแห่งอาจจะมีในเรื่องของปัญหาภัยแล้ง
ครับ อืม ครับ
นะคะก็ทำให้พืชผลของพี่น้องเกษตรกรได้รับความเสียหายในส่วนของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหน่วยงานทหาร
ครับ ครับ
ก็ได้เข้าไปช่วยดูแลเพื่อที่จะเตรียมรับกับสถานการณ์ในเรื่องของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามมาก็คงจะเป็นเรื่องของไฟป่าค่ะ
แจกจ่ายน้ำกันอืมครับ ครับ อืม
ไฟป่าที่จริงนะคะคุณกรรมราช
ครับ
เรื่องของการเกิดขึ้นของไฟป่าเกิดจากธรรมชาตินั้นมีน้อย
มีน้อยมาก
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นฝี